รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด ถึงไร้มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม โอ้แม่เนื้อเย็นใครเห็นเป็นต้องเดินตาม
ครับท่านผู้ชมเรากลับมาที่แปลงนาผืนเดิมนะครับของพี่เก่ง
ครับผม
นะครับที่วันนั้นเรามาฉีดกันเนี่ย นับถึงวันนี้เนี่ยประมาณได้กี่วันแล้วฮะ
ก็ประมาณ12
12-13 วัน
ครับผม
นะฮะทีนี้หลังจากฉีดไปวันนั้นเนี่ยนะครับกี่วันเนี่ยที่ต้นข้าวเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
ประมาณ4 วันนะครับ
4 วันนี้เห็นเรื่องอะไรฮะ
คือ ใบมันจะเริ่มจะเขียว มันเริ่มจะมีความสมบูรณ์ขึ้นของต้นข้าว
เริ่มเขียวขึ้นมา 4 วันเนี่ยเริ่มเห็น
ครับผมแต่ถ้าที่ชัดเจนก็ประมาณ8 วัน7-8 วันนะครับ
ชัดเจนได้ชัดเจนยังไงเข้มขึ้น
ครับผม
แล้วก็สภาพต้นข้าวมันแก่งขึ้นเหรอฮะ
รากเดินดีอะไรดีรากขาว
อ๋อนี่พี่แหวกดูรากเลยเหรอ
ครับผม
ถ้ารากเดินขนาดนี้ได้ดีไหมพี่
โอ้โหมันก็สุดยอดนะฮะเพราะมันต้องการหาอาหาร
อาหาร
ครับผม
เหมือนก็เป็นปากอะนะเป็นปากของต้นพืชอะนะเขาหาอาหารได้ดีหาได้เก่ง
ครับผม ใช่ใช่ ครับผม
ต้นพืชก็เจริญเติบโต 4-5 วันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งเรื่องใบเรื่องสีเริ่มเขียวประมาณ 7 วันถึง8
นะครับผม ใช่ครับผม
วันเนี่ยเริ่มชัดเจน
ชัดเจน
นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ายาวถึง 13-14 วันเนี่ยยังเขียวอยู่ไหม
อันนี้ก็ครับผมก็คือก็ยังเขียวแล้วเมื่อเช้านี้มันได้กำหนดฉีดอีกผมก็ฉีด
เอาแล้ว
ตามกำหนด ของ
ถ้าอย่างนั้นผมสรุปได้ไหมว่ามันก็เขียวไวเหมือนกับปุ๋ยเหมือนกันปุ๋ยเม็ดนะฮะแต่มันก็เขียวนานได้
ครับผม อ่าฮะ นานแล้วมันสมบูรณ์นะฮะต้นข้าวมันสมบูรณ์
ต้น พี่ดูสังเกตตรงไหนต้นข้าวสมบูรณ์
ก็ดูหนึ่งที่ดูที่ใบที่ลำต้นแล้วก็รากถ้าข้าวสมบูรณ์เนี่ยรากจะขาว
นะ อันนี้ขาวไหมมีไหม
ขาวขาวว่าบานเลยพี่
เยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปดูชัดๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเรื่องใบล่ะ
ใบก็เขียวตั้ง
ใบเขียวไปตั้ง
อ่ามันไม่พุครับผมมันไม่พุฟ้าไงใบ
ต้นก็แก่ง ไม่ฟูฟ้า
ครับผม
ฟูฟ้าไม่ดีเหรอ
โอ้โหมันไม่ดีอยู่แล้วครับมันมีแต่รีบพุฟ้า
อ๋อคือผลผลิตออกมารีบใช่ไหม
ครับผม
แล้วถ้าเกิดต้นข้าวที่มันฟูฟ้าเนี่ยเรื่องปัญหาอย่างอื่นมีไหมตามมา
โอ้โหแมลงหนอนแมลง
หนอนแมลงหนอนพวกไหนพวกหนอนกินใบ
ครับผม หนอนกินใบม้วนใบหนอนแมลงบางทีเพลี้ยอีกต่างหาก
หนอนกอมีไหม
โอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว
ทุกอย่างนะที่พูดมาเนี่ยนะ
ครับผมแต่ถ้าฉีดไอ้นี่ไปแล้วมันก็ดูเขียวข้าวมันจะเขียว มันชัดเจนนะฮะอุดมสมบูรณ์
ย้อนนิดนึงหลังจากฉีด SK เราไปเนี่ย 13-14 วันแล้วเนี่ย มีได้ใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนได้ฉีดบ้างไหม
ยังเลยครับ
ปกติ ได้ฉีดไหม
ปกติฉีดนะข้าวระดับนี้ก็ไม่ต่ำกว่า4 เที่ยว
โอ้โห แต่ครั้งนี้เรา
ครั้งนี้ยังเลยครับฉีดไอ้นี่ไปแล้วยังไม่ฉีด
คือ ธรรมดาเราจะฉีดเราก็ต้องดูสภาพว่ามันมีพวกหนอนแมลงไหมใช่ไหม
ครับครับ ครับผม
แต่หลังจากฉีด SK ไป10 กว่าวันเนี่ยไม่ได้เห็นสภาพพวกของพวกศัตรูพืชพวกหนอนแมลง
ยัง ครับผม ยังเลยครับ
เราก็เลยไม่ได้ฉีด
เพราะข้าวมันสมบูรณ์ไง พอสมบูรณ์มันก็ไม่มีอะไรรบกวน
ใช่ใช่มันแก่งมันแข็งแรงของมัน
นะฮะ ครับผมก็เหมือนเราไม่มันสมบูรณ์ก็ไม่มีโรคอยู่แล้วตัวเราเอง
ใช่ใช่ใช่โอ้โหอันนี้
ครับผม <laughs> สุดยอดมั่นใจมั่นใจเพราะรากดูเราดู
พี่มั่นใจไหมฮะโอเค
รากแล้วเนี่ยมันต้องหาอาหารดีแน่ถ้าเราเอาน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็จะสมบูรณ์
ครับผมครับผมพี่ยืนยันได้นะเอา
ครับผม นายยืนยันครับผม
ฝากกับท่านผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับ SK99 ที่พี่ประสบเอง
ครับผมคือ
นะฮะเชิญครับผม
ตัวเนี้ย XK99 เนี่ยคือมันสมบูรณ์แล้วก็พวกธาตุอาหารอยู่ในตัว XK99 มันทำให้พืชอุดมสมบูรณ์รากเดินดีใบเขียวตั้ง
เจริญเติบโตได้ดี
ครับผมเขียวมันไม่มีเหลือง
ต้านทานโรคด้วยไหม
ต้านทานนะครับเพราะผมยังไม่เคยฉีดยาเลยครับผม
นั่นน่ะเลยครับท่านผู้ชม
ยาฆ่าแมลงเลยครับผม
เขียวนานด้วยนะ
ครับผม
ไม่ได้หมดไวนะฉีดไปสัก10
ครับผม
วันนี่เริ่มซีดแล้วไม่มีนะอันนี้รับประกันได้นะพี่นะ
ไม่มี ครับ รับประกันครับผม
ครับท่านผู้ชมที่นี่คือพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับเกษตรกรครับพี่เก่งแปลงข้างหลังยืนยันได้นะครับขอบคุณข้อมูลสำหรับพี่เก่งนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของ
ครับผม
แปลงตรงนี้อีกทีหนึ่งครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ของ SK999 รากจะเดินดีนะพี่เห็นไหมเนี่ย เพียบ พอรากเดินดีมันก็หาอาหารได้ดี รากขาวเลย ความสมบูรณ์ของลำต้น นี่ฮะ
เป็นบางต้นแล้วป่ะพี่มันทุกต้นเลยไหมเนี่ย
โอ้โหมันที่เราทดลองมาฉีดแปลงนี้100 ต้นก็ต้อง100 ต้นนะครับผม รากมันจะเดินเห็นไหมพี่ขาวนะ เนี่ยมันก็อุดมสมบูรณ์หาอาหารได้ดีครับผม
โอ้โหนี่
นะฮะเนี่ยรากขาวเลยครับผม
เป็นหมดเลยนะพี่เป็นหมดเลยนะเนี่ยดู
เนี่ยฮะ
รากครับ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด ถึงไร มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม โอ้แม่เนื้อเย็นใครเห็นเป็นต้องเดินตามรู้ไหมคนบ้านตรงข้ามหัวใจก็ตามคุณไป ทุกเช้าที่ตื่นต้องรีบไปยืนอยู่ที่หน้าบ้าน เห็นคุณเดินผ่านแค่นั้นก็เป็นสุขใจ ยิ้มให้ทุกวันแต่คุณนั้นมองข้ามไป ไม่เห็นหน้าคุณ
ครับคุณเบียร์ผมอยากให้คุณเบียร์ ยืนยันกับเกษตรกรทางบ้านอีกครั้งนะครับว่าแปลงที่ฉีด SK999 ไปที่คุณเบียร์ตั้งใจจะเปรียบเทียบเนี่ยกับอีกแปลงหนึ่งพื้นที่2 ไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้เนี่ย ความแตกต่างมันคืออะไรบ้าง
ก็คือความแตกต่างนี่เราเห็นได้เลยจากรวงจากน้ำหนักของแต่ละรวงแล้วก็คือเม็ด
ครับ
รู้สึกว่าเม็ดทุ่งใหญ่นี่จะ จะใสกว่า2ไร่
อ๋อคือทุ่งใหญ่หมายถึงว่าทุ่งที่ได้ฉีด SK
ใช่ค่ะ
อ่าฮะน้ำหนักของรวงจะดี
จะดีกว่าเรา ลองดึงมาเปรียบเทียบของแต่ละรวงดู
อืมอืมครับ
แล้วคือความใสของเม็ดเนี่ยมันจะผิดกัน
ความใสของเม็ดเนี่ยใสใสนี่ดีกว่าหรือไม่ดีกว่า
ใสนี่ดีกว่าแน่นอนค่ะ
ครับเพราะอะไรครับ
ก็คือใสนี่คล้ายๆแบบน้ำนมมันจะเต็มแล้วก็น้ำหนักมันจะเพิ่มมันก็จะช่วยได้
อื มอืม คือเม็ดข้างในเนี่ยเขาเต็มเขาเต่งขึ้นมาทำให้เปลือกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันดูใส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้แปลงใหญ่เนี่ยที่ฉีด SK99 เนี่ยเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะแต่คือว่าแปลงเล็กนี่มันก็ใสนะคะแต่ว่าความที่เรามาเทียบแล้วอะมันที่ฉีดแปลงที่ฉีด
อืม
SK เนี่ยมันจะใสแล้วมันจะดีกว่า
ใสกว่า อืม
แต่แล้วก็น้ำหนักนี่ ดีกว่าแน่นอนค่ะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด ถึงไรมงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม โอ้แม่เนื้อเย็นใครเห็นเป็นต้อง